เอาข้อที่หนึ่งก่อนข้อที่หนึ่ง ข้อที่สอง ข้อที่สาม ช่วยพ่อแม่ทำงาน ข้อที่สี่ กลับถึงบ้านต้องตรงต่อเว อีกรอบหนึ่งข้อที่หนึ่ง ขยันเรียน ข้อที่สอง ข้อที่สาม ข้อที่สี่ เราทำได้ไหม จะโกหกหลวงพ่อนะ จริงนะ จริงๆนะ นักเรียนที่ต้องไม่ยกเก้าอี้พูดพร้อมกัน ไม่หนีโรงเรียน ไม่เขียนข้างฝา ไม่ด่าครูสอน ไม่นอนตื่นสาย ไม่หน่ายการเรียน ไม่เพียรทำผิด ไม่คิดมุ่งร้าย ไม่อายการงาน ไม่ขานเงินตรา ไม่ซ่าหาเรื่อง ไม่เคืองโกรธกัน ไม่หันหาอบายมุข ต่อไปว่าอะไร ไม่คุกคีกับเกม กะเสมแน่แน่ พอกัน อีกหนึ่งครูต้อง สาธุตัวเอง คุกเข่าขึ้นให้เลิกแล้ว คุกเข่าขึ้น ถ้าเราเลิกไปแล้วเราต้องทำไงลูกนะ นอนจริงหรือไม่ กินนะกินเอากิน แล้วเวลาประมาณสัก กี่โมงนะ ทำวัดร่วมกันเนาะ ทำวัดร่วมกับผู้ใหญ่แล้วก็เดี๋ยวพ่อจะเอาไป เชือด ไปเชือดที่ศาลา นะ เดี๋ยวพาไปเรียนคาถาเรียนหนังสือเก่ง หนังสือ เอาอะไรบ้างเอา คาถาสอบ อันนั้นสอบได้เนาะ การศึกษาสอบได้ เอาคาถาสอบตกนะเอาหมดเลย นะเอาคาถาครูตีเอาไหม นะ คาถาครูด่าก็มีนะ เอาไหม เดี๋ยวให้หลวงพ่อให้เอาพนมมือพร้อมๆกันนั่งดีๆไปเนี่ยไม่เลิกแล้วกราบสวยๆนะกราบสวยๆไม่เลิกนะ ดูก่อนนั่งเทพธิดาเทพบุตรให้อาจจะชัด1 2 3แล้วก็กราบพร้อมกันคำว่าอัญชลีนะฟังก่อนอัญชลีวันทา อภิวาทพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเราฟังก่อนนะอัญชลีวันทาอภิวาท พระธรรมเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา อัญชลีวันทาอภิวาทพระสงฆ์เจ้าเป็นที่พึ่งของเราแล้วก็อัญชลีวันทาแล้วก็สาธุทำเลยนะ สาธุนะเอาพร้อมกันถ้าทำพร้อมกันเลิก ถ้าพร้อมกันก็ว่าอยู่นี่แหละ นะจำไว้นะเอา1 2 3 หลุดละหลุดคนหนึ่งหลุดคนหนึ่งเอาอีกครั้งอีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง เอาอัญชลีไหมหลุดอันคนหนึ่งละ เอาไป1 2 เก่งเอาไปสัก 100% เอาไปแค่ 60% นะอีก 40% เดี๋ยวให้ทีหลัง พร้อมเพียงยังไม่ได้เลยนิดหน่อยเอาก็สมควรเสียเวลาเอาสาธุพร้อมกัน พ่อแก้วฝากฝันว่ายังไง ขอบคุณครับผมขอบคุณเจ้าข้าพร้อมๆกัน สาธุ ไป